เมื่อนี้ไอซิมาแกงผักที่ไอไปหามาเนาะจ้ะเนาะ ส่วนชื่อไอจำบ่ได้มันยาวยังจำบ่ได้อยู่ <laughs> ก็สิเอาลงให้เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือ ไอว่าสิแกงเมื่อวานไอล่าแล้วก็ขูดขูดแต่ว่าไอเมื่อยเนาะไอก็เลยเก็บไว้คือเก่ามันก็เลยดำเลยขูดมามันก็ยังดำอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ เพราะว่าคือไอบอกว่าผักชนิดนี้ถ้าไปอ้อมนะ กินหัวมันสีแซ่บอืมมันก็เลยเบิ่งคือซ้ำๆเพราะว่าไอขูดตั้งแต่เมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ เมื่อหามามันก็เมื่อยแล้วหาผักป่านี่ เป็นอย่างที่แบบว่าบ่ทรมานเลยจ้ะแต่ว่าตอนล่างนี่เจ้าอย่าอย่าจื้อเก็บมาได้หลายโลดนี่เนาะเดี๋ยวไอ้กะสิขูดอีกจักหน่อยให้มันขาวกว่านี้แน่อืมแล้วก็มีมีซ้ำนี่จ้ะมีพริกมีหอมมีหัวหอมมีกระเทียม ตะไคร้กับบ่มีแล้วไอ้สิแกงใส่ผักเอ่อใส่ปลานี่ผักว่าซั่นเขาเอิ้นว่าปลายังบ่รู้เบิ่งไข่มันไว้ โอเคเนาะจ้ะเนาะพี่น้องถ้ากินเลยเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องเบิ่งไอแกงเนาะเพราะว่าไอเครื่องไอบ่ครบจ้ะพี่น้องถ้ากินรสอันนี้คืออันที่ยังบ่ได้ บ่ได้ล้างเนาะล้างแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ขูดอันนี้ออกไปมันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับ พวกโสมเลยจ้ะพวกหัวโสมพวก ไปทางนั้นเนาะอันนี้คือไอตัดไปแล้วนะ ถ้ายังบ่ตัดนี่ยาวกว่านี้จ้ะนี่ กินดิบได้เด้อจ้ะ ไอซิมมึงแล้วกินกับส้มตำก็แซ่บ อืม แต่ว่าเพิ่นสิออกขมๆคือเอ่อผักมินนุนเลเนาะผักแขวสิงโตเนาะแต่ว่าเพิ่นสิมีอย่าง แต่อันนี้กินดิบบ่ได้เลยหากมันนี่ขมแฮง โอเคน่าจะเนาะเอาไปปลาลงไปตะปลานี่ไอเอาไป ต้มแล้วจ้ะหนึ่งครั้ง อายะมันขาว ปลาร้า น้ำปลาชูรส สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวเที่ยงน้ำอายเด้อจ้ะแกงปลาใส่ผักเอ่อที่อายไปหามากันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไข่เจียวที่เหลือเนาะ แมงดาพริก พริกเผาแล้วก็ มีพริกอันนี้หอมหน่อยหนึ่งข้าวเหนียวเหลือหมดเกลี้ยงเลยจ้ะเครื่องปอกเครื่องปรุงผู้ใหญ่เอาไปทิ่มหัวไอ้มืดไอ้เก็บใส่ถุงเออมาม่าไทยกะลงขยะไอ้ไอ้ต้องไปซื้อมาม่าเกาหลีเพื่อเสียมากินได้เนี่ยอืม พี่น้องแกเบิ่งหัวมัน คล้ายๆกระชายเลยมะ อืม เพื่อให้บ่มาขมต้มน้ำชิมกันเด้อ ขมอำลำแซ่บ คล้ายๆผักกาดหินเลย รสชาติเดียวกัน เราจะไม่รีรอ ไข่ปลา อืม <laughs> ตอนหากว่า โหดว่าบ่หมดเอาเลย อืม แซ่บน้องดาวมากินน้ำพริกอายเด้อ แซ่บแห้งเลย แซ่บแห้งอีหลี หัวมันขมอำลำอันนี้สิบ่ค่อยมี ความขมขมพอดีแซ่บ มึนนินเลยอ่ะแค่สิงโตนะที่ว่าขมอายยังว่าบ่ขมนะอันนี้พอดีแซ่บเลย โอ้ยใส่หน่อยพอดอก ไอ้ไม่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าปลาหยัง เนื้อแน่นจากปลาเนี่ย รสชาติคล้ายๆปลาอย่างนอกบ้านเนาะ แอมลื้อสไนเลอร์ ข้าวเหนียวเกาหลีเหลือเมื่อวาน อุ่นแล้วอุ่นอีกจำก่อน ไอ้มักกินปลาขาวปิ้งปลาขาวแล้วก็จิ้มกับ น้ำปลาแล้วก็มีพริกอ่อนมีกระเทียม แบบ คนถามว่าอายกินหลายหลายคือบ่อ้วน อายบ่อ้วนเพราะว่า อายคิดว่าที่บ่อ้วนขึ้นนะอ้วนอ้วนอยู่ เพราะว่าอาย บ่ค่อยกินของทอดไอ้ว่านะ ของหวานก็บ่ปานใด ส่วนมากสิเป็นส้มตำหรือว่า พวกผักนะ อย่างหนึ่งคือ ไอ้กินบ่เกินที่ร่างกายต้องการก็คือ พันห้าร้อยแคลต่อมื้อเนี่ย สำหรับผู้หญิงเนาะผู้ชายก็สองพัน ไอ้เดาได้จ้ะ คือแบบบางอันมันก็บ่ได้มีบอกโอ้ยผักเขา เขาเล็บ บ่ได้มีบอกในซองแต่ว่าอาจก็ฮู้ว่า คือแต่ก่อนอาจก็ ศึกษาเรื่องออกกำลังกายเนาะไอ้เขาเปิดคอร์สใน ไอ จี สอนสอนคนพออืมสอนออนไลน์ คือแบบพวกไข่ต้มอะไรทั้งหัวไข่ต้มนี่ประมาณ อันนี้เดา เจ็ดสิบแปดสิบไข่เจียวมันก็สิ หลายขึ้นมาเกือบสองร้อย ไข่ดาวอย่างประมาณนี้นะอืม กะเพราเป็ดกะเพราไก่ไปเนี่ย ประมาณสี่ห้าร้อยข้าวขาหมูเจ็ดแปดร้อยเป็นคือ ห้องสีเดาได้อยู่แต่อาจจะบ่เป๊ะแต่เฮากะกะเบิ่งอืมคือมื้อนี้ ถ้ากินหมดนี่นะ ประมาณห้าหกร้อยข้าวเหนียวมันก็บ่ได้หลายหรอกอืม ประมาณนี้ก็กะคาบต่อไป เอากระเบื้องถ้าเราสิกินมาม่ามาม่าเกาหลีนี่เราต้องกินห่อเดียวเพราะมาม่าเกาหลีแคลอรี่สูงเลย ไปเบิ่งนะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยแคล มาม่าไทยเราสองสามร้อยแคลอืม ขนมพวกชีสเค้กอีหยังแบบนี้ สามสี่ร้อยแคลพี่น้องมากะลองซ้ำนี่ เกือบสองร้อยแคล มากะลองอ่ะนะ อืม เราก็หลีกเลี่ยงคือ ก็อาจจะกินหลายแต่คาบนี่ คาบแรกอาจจะไม่ค่อยกินนะ อืมแล้วอาจจะไปแลก ออกกำลังกายไปแล้ว ถ้ากินแค่ปริมาณร่างกายเขาต้องการ พันห้าหรือบ่เกินสองพันแคล ถ้าเบิร์นออกได้จ้ะแต่ถ้าว่าสมมติเรากินสามพันแคลวันนี้เราสะสมไขมัน ถึงเขาสิไปเอาออก แบบว่า มันก็ยังค้างอยู่ ถ้าไปออกกำลังกายแค่ ชั่วโมงนึงไปดิ มันเอาออกแค่ ชั่วโมงเดียวนะถ้าไปย่างจ็อกกิ้ง แค่สองสามร้อยแคลเท่ากับว่าเราเอาออกแค่ มาม่าที่เรากินเข้าไปอืม ลองกะเบิ่ง ถ้าไปเรียนศึกษาดีๆมันจะบอกเขาเลย ก่อนพวก กลุ่มของ อย่าง Herbalife หรอกหรือว่า Herbalife ที่ดึงเอาเข้าไปเพราะว่า แต่ก็เล่น ไอ จี เนาะ แบบว่าให้คำปรึกษาเรื่องลดน้ำหนัก ไม่ลดน้ำหนักสร้างซิกแพคสร้างกล้ามเนื้อนะไม่ใช่ซิกแพค เอาไขมันออกเอากล้ามเนื้อแทนคือน้ำหนักซ้ำเก่าแต่ว่ากลับเบิ่งว่าเจ้าของแบบดูดีขึ้นแบบคือบ่มีไขมันไปเลยเออแต่เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วเพราะเจ้าของกินเลยค่ะ มัวแต่มานับ ไม่กินพอดีอืม แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ ควบคุมอยู่ แซ่บเด้อ คำหมดแล้วจ้ะเหลือสามคำ เขาก็จะกินเขาก็บ่อ้วนอ้วนอยู่แต่อ้วนบ่หลายคืออายเนี่ย อามีตาสั่งไอสั่งกูมือเนาะ มันสอบมา ไอจามมักเพชรมันเพชรแช่แข็งเลยเนี่ย ตรงหัวมัน อืมแซ่บหมดเลยผักขมอ้ำๆ ขอบคุณน้องดาวอีกเนาะ มิตรภาพเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่ไทยนะมันอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะน้องดาวเนาะประเทศเพื่อนบ้าน เอา ภาษาสีไทยกัน มีคนถามมาว่าถามไปแล้วเอ้ยเอ้ยจะเป็นคนลาวบ่วะ สำเนียงอะนะสำเนียงอายไปทางลาว บ่จ้า สกลนคร เริ่มอิ่มแล้วกินข้าวเหนียว เผ็ด พริกโดด บ้านนี้ไอซื้อมาตัวนึง บ่แพงเลยจ้ะอือหือ ผักเข้าเล็บดำเลย เกือบสองร้อยบาทเนาะที่อายบอกราคานี่บ่แม่นว่าอีหยังเลยจ้ะบ่ได้อยากขึ้นแบบว่า อืมอ๋อ อย่าขึ้นแบบว่า ไอสิอวดอ้างจังเด้อ อายบ่เคยอวดอ้างเนาะ มือยังให้อวด ชีวิตบ้านๆ ที่เฮ็ด YouTube แล้วมีความสุขหลายเฮ็ดด้วยใจอีหลีจ้ะ อืม ข้าวมันแข็งเพราะว่ามันเป็นข้าวอุ่น แซ่บหลาย กระเจียวบ้านเฮาก็ออกละ จนหมดแล้วมั้งอืม บ่รู้ว่าสิได้ไปหาเห็ดอยู่บ่ปีนี้นะ เห็ดเพาะได้เดือนมิถุนา แต่ว่าอายก็ไปก่อนนะ กินไข่ปลาจนหมดแซ่บเลย เผ็ดเผ็ดอีหยัง เผ็ดนี่แหละพริกโดด ไข่ปลาช่ำๆ เอาไปกินแล้ว ไม่ต้องเฮ็ดกิน มีข้าวเจ้า แซ่บเลย แซ่บแฮงตลาดสด นี่ยังบ่แซ่บแต่เมื่อ อ่าก็มียัง ขมขมขมคืออ่อมเนี่ยอ่อมเพี้ยเรียกเพี้ยแบบ ขี้ควาย ขนาดขี้ควายยังกินได้เนาะพี่น้อง ขี้ปลาแม่อาจจะมากินได้ ขี้ปลานี่นะนะเวลาหมักเอาไป มกใส่ ผักอีตู้ จำกินแซ่บอายกับบักอืม ไปไปก่อนได้จ้ะเด้อตอนนี้ พอแล้วแซ่บแน่นคือปลาอย่าง แน่นแน่คือปลาข้อแหละ เคยกินนะพ่อแม่ตอนเป็นเด็กน้อย ตึกตีด้วยเนี่ย กินอาหารดีดอก เป็นสร้าง พ่อแม่บอก อืมแซ่บเลือ อำเลือ จะออกไปข้างนอก สิไปเก็บบรรยากาศเก็บนั่นเก็บนี่หลายๆถ่ายรูปเนาะ พายคุยนำอาย ฝากอายทางเพจได้ด้วยจ้ะเพจนั่นไอ ตั้งขึ้นเพื่ออยากเพื่อพี่น้องอยากส่งอหย่างมาหาอายอยากส่ง ผัก เฮ็ดหรือว่าอย่างที่อายเก็บอะไรอยากอยากถามเนาะอายก็เลยตั้งขึ้นมานะเพราะว่าเฟซเฟซจริงนะ ไอเศร้าเล่นแล้ว ไม่ค่อยจะเข้านะไม่ค่อยมีเวลาป่านไหนนะจ๊ะเนาะถ้าใครอยากคุยอยากทักทายกลับไปที่สาวสกลคนมักกินจวดกินกระนัวหัวกระมวนเอ้ย อาขัวโคน <laughs> บ๊ายบายกันเด้อจ้ะเด้อ ตีลังการะเบือ บ๊ายบาย